ฮัลโหล สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพี่บอสนะครับ ในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Black Clover Grimshot นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับพี่จะสอนวิธีเข้ากิลนะครับ สถานที่เข้ากิล ก็คือ กิลในเกมนี้มันเป็นเหมือนกับ ฝั่งอะแหละ ว่าจะอยู่ฝั่งพระเอกหรือฝั่งตัวโกงนะครับ ของพี่อยู่ฝั่งพระเอกนะครับ ก็คืออัศวินเวทมนต์ อีกอันหนึงก็คือเป็นฝั่งวายร้ายนะครับ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูที่ฝั่งพระเอกก่อนละกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมซื้อไม้กวาดนะครับ ชีวิตจะได้ไม่ลำบาก นะ โอเคครับ ก็เดี๋ยว พี่จะเร่งความไวคลิปให้นะครับ แต่ให้น้องๆไปตามเส้นทางเลย เพราะว่าอันนี้มันจะอยู่ค่อนข้างลึกลับเลยครับ ค่อนข้างลึกลับ อย่าโจมตีนะ เดี๋ยวไม้กวาดหาย นี่นะครับ เราจะเจอเมืองนี้ แต่เมืองนี้ไม่ใช่นะครับ เราต้องไป Royal Capital นะ มันจะอยู่หลังภูเขาเลยนะครับ ต้องปีนภูเขาด้วย ก็ตามมาได้เลยนะครับ พี่พยายามดูหลายๆเส้นทางแล้วนะ แต่คิดว่าทางเข้ามีแค่วิธีเดียวนะครับ มีแค่วิธีเดียว นี่ครับ มีลูกสมุน Magic Knight ตามพี่มาแล้ว ตามนี้เลยนะ แล้วก็กระโดดข้ามฝั่งไปนะครับ กระโดดแล้วก็กด Q dash เอานะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ถึง เดี๋ยวดู <laughs> ต้องกระโดดแล้ว dash เอานะครับ โอเค โอเคครับ นี่นะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะ ใช่ Royal Capital ป่ะของไม่รู้ สามารถกระโดดกำแพงไปได้เลยนะครับ แต่มันไม่ต้องก็ได้นะ <laughs> คือจริงๆมันมีทางเข้าอยู่นะครับ แค่ลงธรรมดาก็พอ นี่ครับ มีทางเข้าอยู่ เหมือนกำแพงเหมือนไททันอ่ะ ตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงมาเรื่อยๆเลย นี่นะครับ ก็ตรงกลางก็จะมีผู้สร้างเกมอยู่นะครับ เป็นรูปปั้นเลยนะครับ มีรายชื่อบอกด้วยนะครับ นี่นะครับ ใช่ผู้สร้างเกมป่ะไม่รู้นะ แต่พี่คิดว่าน่าจะใช่นะครับ แล้วก็จะมีร้านขายเกาะด้วย ร้านเปลี่ยนทรงผมนะครับ แต่นี่เลยนะครับ สำหรับจุดเปลี่ยนอัศวินเวทมนต์ก็คือจูเลียสโนวาโคโนนะครับ มันเป็นอะไรนะ จักรพรรดิเวทมนต์นะครับ ก็เราสามารถคุยกับเขาได้เลยนะครับ เงื่อนไขนะครับ ก็คือต้องเลเวล 250 ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้เงิน 750,000 นะครับ แล้วก็คุยกับเขาได้เลย นี่นะครับ น้องเวลไม่ถึงนะครับ ต้องเลเวล 250 บวกกับเงิน 750,000 นะครับ ถึงจะ เข้า Magic Knight ได้ โอเคครับ ก็สำหรับ Magic Knight ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู villain กันบ้างดีกว่าสำหรับพวกตัวโกงนะครับ พวกตัวโกงให้มุดผ่านถ้ำออกไปนะครับ เป็นสถานที่เดียวกับที่เราไปซื้อดาบนั่นแหละ นะ ไปเอาดาบไฟกับดาบน้ำแข็งนะครับ สถานที่เดียวกัน นี่นะครับ มันจะอยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับ ตรงกลางเลยนะครับไลอา ในการ์ตูนก็คือไลอานะครับ สามตาพี่ลืมชื่อไปแล้วอ่ะ นั่นแหละ ก็เหมือนกันนะครับ เงื่อนไขเดียวกันเลยนะครับ เงื่อนไขเดียวกันเลยก็คือเลเวล250 แล้วก็ใช้เงินอีก 750,000 นะครับ ข้อดีกับข้อเสียต่างกันตรงไหน นะครับ สำหรับอัศวินเวทมนต์เนี่ย พี่มองว่ามันจะเสียเปรียบกว่าวิลเลียนเยอะเลยนะครับ 1 ตรงที่เวลาเราฆ่าคนธรรมดานะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปฆ่าคนธรรมดานะครับ ค่าชื่อเสียงจะลดด้วยสำหรับอัศวินเวทมนต์นะครับ ส่วน วิลเลียนเนี่ย วิลเลียนพี่คิดว่าฆ่าคนธรรมดาก็น่าจะได้ค่าชื่อเสียงแล้วนะครับ เห็นมีบางคนบอกว่าได้ตังค์ด้วยนะ อันนี้พี่ไม่ชัวร์นะครับ พี่ไม่ชัวร์ แต่ว่าอัศวินเวทมนต์เนี่ยถ้าฆ่าวิลเลียนได้ค่าชื่อเสียงก็จะเพิ่มขึ้น2นะครับ ส่วนตัวพี่มองว่าอัศวินเวทมนต์ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบ ในการเก็บเลเวลและเก็บตังค์ของ ค่อนข้างเสียเปรียบกว่าวิลเลียนเยอะนะครับ แต่ ถ้าถามว่าพี่จะเปลี่ยนไหมพี่ไม่เปลี่ยนนะครับ พี่เป็นคนดีนะครับ พี่ไม่ใช่ผู้ร้ายนะ ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย